ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ ตอนนี้ครับเราก็มาอยู่ครับเอ่อท้องที่หนึ่งระเวิงหนึ่งแถวแถว อันนี้ศาลตะปูครับวายศาลตะปูครับ ตอนนี้อยู่ไหนครับนี่ชื่ออะไรก่อนชื่อก่อนทีนึง
ไก่ครับ
ชื่อไกด์ชื่ออะไรครับ
ชื่อคมครับ
ใกล้ๆหน่อยได้เสียงไปก่อนชื่ออะไร
ชื่อคมครับ
อ่าคมชื่ออะไรลูก ดิวครับ ชื่อดิวครับตอนนี้อยู่กับบ้านไหนเนาะ
ดอลีครับ
บ้านนารีบ้านนารีตอนนี้เราอยู่ตรงนี้เขาเรียกอะไรตรงนี้เขาเรียกว่า
ศาลาประชาคมหมู่บ้านครับ
ศาลาคมศาลาประชาคมอยู่บ้านของนรีใช่ไหม
ใช่ครับ
เมื่อกี้ครูมาหลงไปบ้านจอคนละบ้านใช่ไหม
คนละบ้าน
โอเคเราตรงนี้อยู่ทิศเอ่อระเวิงเขาเรียกอะไรนะไอ้สระน้ำบ้าน
น้องเตียนน้องเตียน
น้องเตียนบ้านน้องเตียนเนาะพูดภาษาโคราชเลยเนาะ
น้องเตียน ได้
เดี๋ยวเจ๊กบลิ้นครับเออมันจะมีวัดข้างๆจะมีวัดขี้เล็กใช่ไหม
ใช่ใช่
เออเล็กวัด บางทีวัดขี้เล็กมันอยู่ตรงไหนความจริงก็อยู่ของโนรีระหว่างบ้านจอกนะ
ใช่ใช่
อ่ะถามวันนี้เรามาทำอะไรเด้อเอาดูปากไกลๆหน่อยเอาโซ่ไกลๆเอาเอาเลนไวกันหน่อยดึงไกลๆวันนี้เรามาทำอะไรกันหนึ่งเอาวัยรุ่นทั้งหลายอ่ะมาอยู่ไกลๆไป
ก็รวมกลุ่มกันทำ เตียงสนามให้
ทำ
โรงพยาบาล
ทำเตียงสนาม
ครับของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลดอนชมพู
ดอนชมพูแสดงว่าเขามีคนป่วยเจ็บคนไข้คนป่วยหรือเกี่ยวกับโควิดนี่เนาะ
ครับ ครับ
ตอนนี้ไหลไปเลย
ก็ตอนนี้นะที่เยอะครับเมื่อวานเอาไปให้ตอนสิบเตียง
หายแล้วสิบเตียง
ครับเพราะว่าคนยอดจองที่จะเข้ามาเต็มแล้วไม่พอ
ฮะสิบเตียงให้เต็มแล้ว
ครับ
ตอนนี้ เขาอยากได้อีกเท่าไหร่
อยากไปอีกคือตอนนี้จำนวนคือขึ้นเรื่อยๆก็ต่อ
ขึ้นเรื่อย
ทำทำไปเรื่อยๆครับทำให้เรื่อยๆ
ๆอ๋อตอนนี้เรา เอ่อที่นี่เราหลักการเนี่ยเรา ค่างบประมงประมาณเราได้มาจากไหนยังไง
งบประมาณก็ได้มาจากพวก ที่สปอนเซอร์ส่วนใหญ่ที่เขาอยากทำบุญ
อยากทำบุญ
ครับเขาก็ไปซื้อของมาให้ทำเราลงแรงนำทีมงานลงแรง
แสดงว่างบประมาณจากอบตใช่ไหมไอ้หรือจากโรงพยาบาล
ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับแล้วอะไรงบมานี่มาจาก ยังชุมชนจากพ่อค้าอะไรเงี้ยพวกที่
อ๋อ
เขาอยากช่วย
เขาเขาไปให้กับโรงพยาบาลเนี่ยหรือไปให้กับกลุ่มเรา
ครับ ให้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 กลุ่มเราให้ไปซื้อของมาจากเลยครับ
อ๋อ แสดงว่าวัสดุอันนี้เป็น อันนี้คือ หัวหน้าช่าง หัวหน้าช่างใหญ่ครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อ
อ่ะยืนใกล้ๆกันชื่ออะไรนะ
คมสันครับ
คมสันตอนนี้พาทีมงานมาช่วยทำอะไร
ครับมาทำเป็นเป็นหาตัวนี้แหละครับ
แต่เขาลงคะแนนด้วยไหมเนี่ย
ครับอันนี้คือทำฟรีครับทำฟรีใช่ครับ
ทำฟรี ทำฟรีครับ
พัฒนาชุมชน
ชุมชน
ครับอันนี้ก็คือเป็นทุกท่านทั้งหมดเลย ครับเราว่าโรงงานที่งานเราจะ ช่วยกัน
งานคุ้นๆทั้งนั้นเนาะที่เป่าสูงๆกันส่วนใหญ่ อ่ะอันนี้ช่วยช่วยกันทำอะไรบ้างชื่ออะไรครับ
ชื่อบิวครับก็ช่วยตัดไม้
บิว ตัดไม้ทำลายป่าเอ้ยไม่ใช่
ตัดไม้แผ่น
ไกลๆตัดไม้ช่วยกัน
แล้วก็ช่วยกันยิงพวกแม็กลมพวกตะปูเกลียวเนี่ย
เอาลอง เอาลองเอาตอนนี้เราเนี่ย สมมติเราได้มาไม้มาแผ่นหนึ่งลองดูไม้ไม้มาสุดท้าย
ครับ
ช่างชื่ออะไรเนาะช่างเนี่ย
สารครับ
สาร
ครับ
คนที่ไหน
ดนลีครับ
โอ้รูปหล่อนาคุ้นๆอยู่ อ่าโอเคครับเอาเอาไปดูนี่ครับอ๋อ อันนี้ ตอนแรกเราทำยังไงเนี่ย
เราไปเป็นแผ่นมาครับ
พอไม้เป็นแผ่นมาปุ๊บ
แล้วก็ซอยเป็นแผ่นข้าง
มาซอยครับมันจะมีเครื่องซอย
อ่ะอันนี้ไม่ใช่กระดาษเหมือนที่โรงพยาบาลเออรุ่นสูง
ไม่ใช่ครับ
คนละแบบเนาะ อันนั้นเขาซื้อสำเร็จมาจากกรุงเทพมา
ใช่ครับแล้วก็
อันนี้เรามาผลิตเอง
ใช่ครับ
อันนี้อันตอนแรกเราแต่ว่าเตียงใบนึงเนี่ยกระดาษสองใบนะ
มัน
เตียงเตียงลูกหนึ่งอันนี้สองแผ่นนะ
ประมาณ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เราก็ตัดยังไงตัด
ก็มีไม้หัวท้ายแล้วก็ด้านข้างครับ
ไม้หัวท้ายแล้วก็ด้านข้าง
มายิงประกบกันเสร็จแล้วก็ใส่โครง เป็นไม้กระถิน
เป็นไม้กระถิน นี่ไม้อะไรนะ
ไม้กระถินครับ
ไม้กระถิน
กระถินไหน
กระถินอัดครับเขาจะไปใส่โครงอัดครับ
เขาจะ
อ๋อไม้พัก พักเกษตรเราเนี่ย
ใช่
ถามจริง
ครับ
จริงครับ
เอาช่างใช้ได้เนี่ย
แต่ว่าเรา เราสารเยอะมันก็เลยแข็งแรง
ได้ครับได้ครับ
อ๋อไอ้ไม้กระถินแล้วก็ไปเอ
ใส่ไปใส่ครับใส่แล้วก็ต่อ
ใส่เนี่ย อันนี้เราซื้อมาใช่ไหม
ใช่ครับ
เหมือนกัน
เอาไม่ค่อยแพงคงไม่แพงมั้งเนาะ
ลดค่าใช้จ่ายด้วย ครับลดค่าใช้จ่ายด้วยครับ
ฮะ
ลดค่าใช้จ่ายด้วย
อ๋อ
ครับราคาพอๆกันครับอย่าง ใกล้เคียงกันเลย
แต่อายุแต่มันของแข็งแรงคงจะแข็งแรงกว่า
แข็งแรงครับแข็งแรงครับนั่งได้สามคนเลยครับคนสี่คนนั่งสบาย
นั่งสี่คนได้ไหม
ร้องได้เลยครับ
เดี๋ยวจะลองดูครับ
เดี๋ยวเรายืนให้ดูก่อน
อ่ะ
คอครับ
อันนี้ผมยืนยืนได้นะครับอาจารย์
เฮ้ยถามจริงเฮ้ยถามจริง
จริงครับผมนักหกสิบสองครับ
อ๋อ เอาลอง พอพอกูอ่ะพออันนี้เราก็ประกอบเราก็ยิงเราก็ใช่ใช่อะไรยิงเมื่อกี้เห็นเห็นลูกน้องเขาเรียกอะไรนะตัวอะไร
แม็กลม
แม็กลงครับ
แม็กลม
แม็กลมยิงปุ๊บคล้ายๆตัวเนี่ยยิงแล้วทะลุออกไปนะ
ใช่ครับ ครับก็จะมี
ไม่ใช่ไม่ต้องใช้ตะปูเลย
เราใช้น็อตกับตะปูครับ
ครับอ๋อตะปูเนี่ยอ๋อตะปูเห็นมันหน่อย
เพิ่มความแข็งแรงไปหน่อย
แล้วก็เราคุมคุมปุ๊บ
แล้วก็ ขั้นตอนนี้ก็จบแล้ว
จบเราก็ต้องยิงหัวเมื่อกี้เนาะ
ครับ
เอาลองขึ้นไปนั่งดูเอา
ครับ
เอาลองขึ้นไปนั่ง
ไก่
นางโชว์เลยคนเดียวเลย
อันตรายนะห้าสิบสองแตกก็รู้นะ แต่มันนางควักเลย อ้าวโอเคกูกูจะหักออกมันจะหักแล้วเนาะ
นานครับ สามคนอะผมสามร้อยโลสัตว์ถึงไหมล่ะครับ
ทำเอ่อ ในสายตาเนี่ยทำไมถึงอยากมาเปลี่ยนนั่นนี่ ไม่ใช่กระดาษชื่อสั่งซื้อเข้ามาเลย
ก็
หรือว่ามันคิดว่ามันจะอยู่ยาวเนี่ย
ครับอันนี้เพราะว่ามันใช่ระยาวครับ
อายุก็จะมา
คืออย่างน้อยๆหนึ่งคนก็ต้องมีสี่วัน เพื่อ อยากตัวดูอาการใช่ครับ
หนักคำนวณ อันนี้ครูพละนะครับ
ทีนี้ถ้ากระดาษมันก็อาจจะไม่ครบงาน
มันเร่ง
เราเดี๋ยวเราลงเราขึ้นนั่ง
โอเคครับ ที่นี่ เราถ้าในหนึ่งในเสียงหนึ่งเสียง ใช้เวลาทำจักอะไร นานไหม
เป็นเสียงไม่นาน
จริงอะ
ครับนี่กี่กี่สิบตัวนี่
ตัวครึ่ง
ผมใส่
ยี่สิบตัวเท่า
ชาติ
ครึ่งวันครึ่งวัน
ไหร่นะ
ครึ่งวันต่อชาติ
ครึ่งวัน ที่ทำมาแต่เช้าเนี่ย
ใช่ครับ
ถามจริง
ใส่ยี่สิบตัว
แต่ว่าซอยตัดไม้มาก่อนนะครับ
อันนี้อันนี้ยังดึงเก็บรอครูได้นะครับ
อ๋อ ผู้ขี่มอเตอร์ไซค์มาขี่ขันกันรถ
ครึ่งวันครับครึ่งวันยี่สิบตัว
อ๋อโอเคครับ โอเคครับมามาทักทายกับพี่น้องเองครับมาเลยหนึ่ง
อันนั้นไม่ไม่เหลือละเหลือจากนี่
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาช่วยกันนะครับ
ไหนฮะ
เคาน์เตอร์หน่อย
อ๋อ
การวางของครับการวางของ แต่ไข่เหลือที่จากทำเสียง
ทำนี่ปุ๊บเราจะไปทำ
เรามาทำ ทำสั่งมา
ไอ้อ๋อข้างๆสมมติเสียงมาปุ๊บก็ อ๋อมียาสมมติมียามีแปรงที่ฟันแปรงอะไรเนี่ย
ครับ
มาวางได้ใช่ไหม
ไปไวไวหัวเตียงได้ครับไวไวข้างเตียง
อ่าไว้หัวเตียงอ๋อแบบนี้แบบนี้โอเค
เตียงข้างเตียงได้เลยครับ
โอเคโอ้ ข้างๆนี่ก็ได้เลย
อันนี้เป็นไม้เหลือครับไม้เหลือจากลำเตียงเราใส่วัสดุให้มันหมด
ได้เลย
เนี่ย
แต่ห้ามเปียงน้ำเนาะ
ครับ
โอ้ถือว่าใช้ได้แต่นี่พวกอุปกรณ์นี่เราได้มาจากไหน
อันนี้ของหาเอาเองครับ
ก็
ของช่าง
ใช่ครับ
ช่างบริจาคช่างคมสัน
ครับครับใช่
วัฒนาการครับ คุณจะไหน
ครับคนนี่แหละครับอยู่ตอนนี้ครับ
เนี่ย ตอนนี้เอ่อ มีเวลาว่างเลยพาเพื่อนเพื่อนพี่น้อง
ใช่ครับ
มาช่วยเป็น
เรา เรามีอุปกรณ์อยู่แล้ว
โอเคครับ เกียร์บอมนี่ชื่ออะไรครับ
บอกบอกชื่อชื่อร้านครับ
ชื่ออะไรรูปรอชื่ออะไร
ชื่อช็อคเกอร์ครับ
อันนี้ชื่ออะไรครับ
ไก่ครับ
ชื่อไก่ชื่ออะไรครับ
มากครับ
ชื่อมาดครับชื่อคุณอะไรครับ
มอนครับ
ชื่อมอสเป็นวัยรุ่นบ้านเราหรือค่าค่ากันในแถวนี้เราเวิร์กนี่
ไม่
รถรถนี่รถนี่บ้านเดียวเนี่ย
ใช่ครับ
รุ่นวัยรุ่นหลายจังเลยตั้งทีมฟุตบอลได้แล้ววันนี้
เป็นกลุ่มที่เล่นกีฬา
อ๋อ โอเคครับเอามาดูตรงนี้ครับอ่ารู้จักพี่น้องมาดิวมา นี่ของอ่าชื่ออะไรดูรอ ชื่ออาครับ ชื่ออาชื่ออะไรครับ ชื่อด้วยวันนี้ไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้ลงหน้านี่วันนี้ช่วงนี้ ชื่ออะไรครับ
ชื่อต้นนะครับ
อ๋อนี่คงจะเป็นผู้นำ อ๋อสุดหล่อนี่คนนี้รู้จักดีนะครับ รู้จักดีมาก อ่ะข้างหลังชื่ออะไรข้างหลังชื่ออะไร ชื่ออะไรนะ
ชื่อเอครับ
จีเอ โอเคเรามาพิเศษตรงนี้ครับอ่าตรงนี้ครับเรามาอยู่กับ เอ่อเตียงเนาะเตียงสนาม
เตียงสนามยี่สิบเตียง
อ่าเพราะฉะนั้นเตียงเตียงสนามยี่สิบเตียง เอ่อตอนนี้เรามีวางแผนจะเอาไป โรงพยาบาลอะไรบ้านดอนชมพู
วันนี้
วันนี้นะครับทำเสร็จแล้วก็จะส่งมอบเลย
วันนี้ครับ
ส่งมอบเลย
ใช่ครับ
เขาไม่ใช่ไม่ใช่นะอยู่แถวๆเลยนะให้ย้ายมาตรงบริเวณ
ติดรพสต
อนามัย
เอาที่เราเราฝั่งไหน
ใช่
ตรงที่จอดรถเนี่ย
ใช่ครับ
ใช่ครับที่เป็นเต็นท์รถเก่า
เขาฮะ
เป็นรถเก่า
มันจะเป็นเต็นท์รถติดกับรพสต
เขาก็ให้ใช้สถานที่
ไม่ใช่ใช่ไหมไม่ไม่ใช่ที่คางบ้านพัก
ไม่
หมอไม่ใช่ไหม
ไม่ใช่
อันนั้นมันที่เดียวใช่ไหม แต่นี่เขาเป็นไอ้เพิงแบบนี้ใช่ไหมหรือว่าเป็นไอ้เต้นไอ้เต้นไอ้พาเต้น
เต็นท์รถ แต่ว่าเขาจะใช้สันไทยกั้นรอบ เพราะว่าเขาวางแผนเขาซื้อในราคาที่ถูกลง
อ่ะใกล้ๆหน่อยครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับวัยรุ่นปัดเองนะครับ ก็ เห็นความร่วมไม้ร่วมมือของเด็กน้อยนะครับวัยรุ่นไม่ใช่เด็กน้อยนะครับหลายคนมีลูกมีเมียหมดแล้วนะครับหลายคนก็ว่าเออวัน วันนี้วันที่
สองครับ
สิบสองเดือนสิงหาคมหกสี่เป็นวันแม่เป็นวันดีด้วยครับเอาเห็นฉากข้างหลังเนี่ยเห็นพวกเราเนี่ยมัดมัดมัด ครับโอเคครับ แล้วนี่มา เห็นพี่น้องมาเราใกล้ๆกันนะครับ เอาเลนบาร์เลยเดินมาไกลๆเสียงให้เขาเพราะนั้นก็ ขอบคุณน้ำใจของ เด็กน้อย วัยรุ่นทั้งรุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่ก็แล้วแต่ครับพร้อมถึงก็สำคัญมากคือคนที่มีงบประมาณมาช่วยบริจาค ถ้าเป็นไม่ได้ก็ บริจาคที่โรงพยาบาลรพสตก็ได้นะผมก็ไม่รู้คนไหนหรืออบตผมก็ไม่ทราบนะบริจาคได้ไหนตรงนี้เผื่อใครจะสนใจ
รพสต
โรงพยาบาล
อนามัยอนามัย
อนามัย
อนามัยดอนชมพู
ประจำตำบล
ประจำตำบลอยู่ที่แถวเยื้องโรงเรียนศรีสุขอ่ะเราก็เลยมานิดนึง เนาะในกลางๆข้างๆบ้านดอนชมพูโอเคครับ มีอะไรฝากเพิ่มเติมไหมเอาไก่มามีอะไรฝากเพิ่มเติมไหมอ่ะ
ก็
ใกล้ๆใกล้ๆดูโคตรปากเลย
ครับถ้าถ้าขาดเหลือตรงไหนอยากให้เราช่วยทำก็ก็เสนอมาได้ครับแล้วเราจะมีช่วยทำก็ได้
โรงพยาบาลอื่นได้เหมือนกัน
ครับทุกโรงพยาบาลครับ
โรงพยาบาลที่เห็นมาตั้งโอ้หลายโรงพยาบาลที่เขามี
ครับมันใส่เป็นกระดาษแล้วมันไม่ไม่แข็งแรงก็ต้องไม่พอ
มีแข็งแรงอันนี้ประมาณหลักการคือประมาณเจ็ดร้อย
ใช่ ครับ คร่าว
ประมาณเจ็ดร้อย
คร่าวๆเพราะว่าเราค่าแรงเราช่วย
ไม่เกิน
แต่ไม่มีไม่มีเรื่องผักใช่ครับผม
ค่าค่าแรงคือค่าแรงพวกเรา ค่าเขาน้ำหรือว่าเรากินกันเองหากันเอง
ใช่ครับใช่ครับใช่
เนาะแต่งานคืออาจจะนี่อาจจะควักมากหน่อยเพราะเป็น <laughs> เป็นหัวหน้ามีลูกน้องเยอะแยะนะครับอ่ะบิวมีอะไรช่วย เห็นไปเนี่ยเห็นทุกทีอะไรนะ
ก็
ตอนเย็นๆเห็นพ่นน้ำอะไรสเปรย์รอบบ้านมันจะเป็นไหมขนาดนี้ยังไง
อ๋อ พ่นฆ่าเชื้อ ก็จำเป็นครับเพราะว่าเชื้อโรคเรามองไม่เห็นนะครับ
อ่า
ส่วนน้ำยาก็จะเป็นพี่เขยเป็นคนไปขอมา
พี่เคยเรา ไปขอมาจากโรงพยาบาล
ที่ผมที่ใส่อ่าจะลงตรงปิดนะครับจะโยนขยะลงอะไร ลงน้ำลาย ก็กระจายได้
ใช่ครับ อย่างน้อยๆช่วยลดได้
ก็ถือว่ากิจกรรมนี้เป็นประโยชน์เนาะ เพราะนั้นก็เดี๋ยวบ่ายนี่บ่ายโมงเนาะแล้วก็ใส่รถไอ้รถเราไอ้รถเขา
ครับแต่เราทยอยไป
ทยอยไปรถ
ใช่
มีรถกระบงกระบะไปพร้อมกัน
ไปพร้อมกันเลย ใช่
ครับไปที่ แถวนั้นเนาะ
ใช่ครับ
อาจจะแวะตามไป
ก็พวกนี้จะรีบใส่เลยครับ มันจำเป็นด่วนเลยครับ
วันนี้ก็ฝากแค่นี้นะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมครับผมครับสวัสดีครับ สวัสดีครับลูกสวัสดีครับ